ตอนนี้วันนี้ต้องเบิกเงินกับบอสอาไอนะลูก เพราะว่า
ไผก่อ
ฮะ
บอสบ่
บอสน้อย
หนี
เออ
สวัสดีค่ะบอส
เออ
เรียกแข้งเรียกขาเนาะ
แบบแบบนี้จ่ายเต็มไหมลูก
ไม่ค่ะ
นั่น
กะสีไม่ตัวกุด
ทำไมถึงไม่จ่ายเต็มลูก
เอ่อตกสาก
ตกฉากลูก <laughs> ทำไมถึงตกฉากลูก
เอ่อเมาเหล้า
โอ้ย
เฝ้าเมียลูก
เอาเหรอ
โอ้ยบ่ได้เฝ้าเมียมื้อนี้บ่มีเมียโสดมื้อนี้
เออ ครับ
เฮ้ย
แม่บ่ได้ยินนั่น
ครับ
เมื่อนี้พ่อกับยานุสิเป็นท่านผู้ชมอีหลาเป็นหัวหน้าดูแลครอบครัวเสียงวีหกเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพ่อกับบอสนุสิดูแลกันว่าเจ้าว่าไปติ
พ่อ
เอา คือได้อันเดียวเอาอีนี่แม่อีกอันนึง เออเห็นสมหน้าสมตาได้อีกอันนึง ครับ
แปด
ขอบคุณค่ะได้จักน้ำแม่
มาซาแล้ว
ได้จักน้ำ
เดี๋ยวแม่ สองใบ
ว่าอีสานมันก็สิคุ้มเอาจนได้เนาะ
เลือดขอบคุณ เอาตัวเนาะเขากระทบมาบอกว่าตลกลงมองหนึ่งหัน
ฮะ เอาแล้วก็ส่งตัวแทนอยู่นี่เด
ไผ่
กูนี่เด
<laughs> อาจากท้ายพี่น้องนี่เริ่มแจกบักแลเสือเหลืองๆนี่ก้อนนี่
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูณัฐภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เอาสดสดลูกไส้นะครับ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นสาวอุดรแล้วค่ะ
นานสาวอุดรบ้านใดลูก
บ้านยังก็พอ
อ้าว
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 บ้านเจ้าของนี่เมียนี่เมีย
บ้านบ้านดอนแค้นค่ะ
จ้าเฮียนอยู่บ้านดอนแค้นแล้วเนาะ
ง่ายทะเบียนบ้านมาประเดี๋ยวก็ยังจื้อบ่ได้อยู่
แม่น
ครับเอาฝากอีหลาหน่อยไปได้อ่อมใจพี่น้องน้ำแน่นะครับขอบคุณรางวัลนำใจดันหนาเวทีนะครับผมเอาอีหลาหน่อยมากับพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอลำสาวภูกินหีละเหยดอกเหมยเพญนภาสมสุขค่ะ
สายย่างยังกว่าพี่
กินหีละเหย
ยาย
เออ
คอยทดสอบเบิ่งเนี่ย
เอาลองเบิ่งติละนั่น
มึงอย่า
แม่กินหีอยากจะมาคือดอกเล็บมือนั่งแจ้
นี่ผู้ตั้งฉายาให้
ตีบ่แม่นบักไม้เหรอ
บ่แม่น
เอามือนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับถือว่าเป็นบุญบานจากของเนาะพี่น้องเนาะบ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้ซ้ำเพราะว่าบ่ได้ประกาศออกบ่ได้ติดป้ายนะครับปกติสิติดป้ายประกาศตามอำเภอต่างๆแต่ว่าบัดนี้มีตั้งแต่โพสต์นะครับขอบคุณเพจกูแก้วอัปเดตด้วยนะครับขอบพระคุณพี่น้องสมองสุบอนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับเอาขอเสียงพี่น้องตำบลคอใหญ่นะครับ
ฮะ
เอาคือห้องคอยแท้
ห้องคอยตัวผู้อื่นมาแต่ตะบนคอดสายผู้นอ
ขอเสียงพี่น้องคอนสายนะครับ แหมคอนสายคือดังแห้งก็ขอใหญ่เนาะบัดนี้ขอเสียงพี่น้องชัยบ้านนะครับ
นา
อาชัยบ้านกะไหล
ท่านในหลาบ
ขอเสียงพี่น้องหนองหานครับ
เนาะ
ขอเสียงพี่น้องบัญชีดนะครับ เอามาอย่างก็บ่เบิ่งหนึ่งในสยามบัดนี้แหม่ มื่อนี้มีหมอลำอีกหนึ่งวงนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับหมอลำคู่บาอาจารย์นะครับผมเป็น
จ้ะ
ค่ะ
หมอลำหนึ่งในสยามเล่นอยุบัญชีดห่างกันสามกิโล เที่ยวไปเที่ยวมาเอาเด้อพี่น้องเด้
ค่ะแจ็คซี่
อ
เฮ้าล่ำเลือง
หืม
ไปเต้ยพุ่นก้อน
เออ
แห้งพุ่นล่ำตีรถกับมาเต้นแห้งพี่นะนะ
โอ้ย เมียพอดีอีลามื่อนี้รับบทเป็นหัวหน้าสาวประจำทีมงานเด้อลูก อีลาดูแลถูกไฟบ่ว่าสิเป็นดนตรีบ่ว่าสิเป็นนักร้องหมอลำถูกไฟตอนนี้วันนี้ต้องเบิกเงินกับบอสอาไอนะลูกเพราะว่า
ฮะ
ไปก่อ
ฮะ
บอสบ่
บอสน้อย
หนี
เออ
สวัสดีค่ะบอส
เออ
เรียกแข้งเรียกขาเนาะ
แบบแบบนี้จ่ายเต็มไหมลูก
ไม่ค่ะ
นั่น
กะสีไม่ตัวกู
ทำไมถึงไม่จ่ายเต็มลูก
เอ่อ ตกสาก
ตกฉากลูก <laughs> ทำไมถึงตกฉากลูก
เอ่อ เมาเหล้า
โอ้ย
เฝ้าเมียลูก
เอาเหรอ
โอ้ยบ่ได้เฝ้าเมียมื้อนี้บ่มีเมียโสดมื้อนี้
เออ ครับ
เฮ้ย
มาบ่ได้ยินนั่น
ครับ
เมื่อนี้พ่อกับยานุสิเป็นท่านผู้ชมอีหลาเป็นหัวหน้าดูแลครอบครัวเสียงวีหกเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพ่อกับบอสนุสิดูแลกัน
พ่อ
อ้าวก็
ฮะ
ก็จะได้ดูแลกัน
มาดูแลกันจะได้บอสนุยางเซ่เหรอแม่ไหม ยานผู้เบ้าลากเขาป้าสะดอกเป็นจะได้น้องบักหน่อยมาหาตาอุดรเนี่ยเนาะ
แต่ยางมาให้ติบกับขาอ่อนมาเนาะ พูน ยางขาอ่อนมา
จะไม่เฮ็ดให้เขาเว้าได้เนาะ
อืม ไปให้อีหลาไปพักผ่อนสะก่อนเดี๋ยวให้อีหลาร้องเพลงให้พี่น้องฟังจะเพลงสองเพลง
จ้าเดี๋ยวอีลาสิลองสู้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้าเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเอียงกับอาอายครับ
อีลากะดีใจจ้า ฮะ
เป็นเอียงกับอาอาย
เป็นพี่สาวน้องอาอายจ้า อีลากะดีใจที่มือนี้ได้มาพบพ่อพี่น้องเนาะเปิดโตอีลามือนี้กะมาเตยมือมวนน้ำกันนะจ้า
เปิดเปิดตัวป้าเหมยเนี่ยลูก
ค่ะ
โอ้ยจะว่าเอี่ยอาอายเถอะไป
ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับนางเอกสาว โอ๊ยบ่แมน นางเอกเทา
ว้า
ว้ายเว้าคำไม่ได้เถอะเนาะ
ลูกลูกอีหลาบอกถูกต้องเหรอลูก
คุณค่ะพ่อ
เฮ้ยจะไปสอนกันมาดีเนาะเอาไม่บอกข้าไม่นางเอกสาวถึกแล้ว
อืม
นางเอกสาวเหรอลูก
นางเอก
เดี๋ยวไปทางนี้บ้อนพฤษีดอก
ค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับนางเอกเทาตดละเหยดอกไม้เป็นนภาค่ะ
สดดเฮ้ยจะแม่นได้พอครับเอาอีหลาให้อีกร้อยหนึ่ง
หัวซ่อนสายยา
เอาพี่ดอกเหมยเพชรนภาสมสุขครับสั่งสรรค์ความสุขกันตอนในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับ